บุญเลย
มาแล้วพี่น้องเอ้ยบุในก่อนบักใหญ่ๆนึง <laughs> เมฆยังก็สามาลงต่ำแท้ ฝนกำลังตกห้ามเข่าตากเนาะกำลังสิพากันหาผ่าต่างอัน <laughs> อำมาลากำลังฟันอยู่มูว่ามาแล้วมาแล้วสะเดิดไปเลย สบายดีเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ
แน่ใจตกลงมาเลย
เจ้าเบิ้งโง่นมันในเอื้อย
อารุณตกลงมาแน่ แน่ จากแง่กระเป๋าแล้ว
เศร้าได้ไส
เข้าให้ไหน
พี่พี่โง่นนั่นน่ะมันอยู่
น่ะโง่นนี่มันมาเนี่ยมาลาแน่
มันอยู่เชิงนี้ปก
ย้อนเขาบ่
ปกเลย
มาตั้งตัวนี้
ฝนมาพี่น้องสบายดีตอนเที่ยงนะ ฝนกำลังมาห้ามเข่าหังก็เห็นว่าแดด
โอ้ย ย้อนย้อนตัวนั้นก็ย้อนนะแม่ มันเปียกตัวนี้นะ ย้อน ใหญ่ไหนนะ มันเปียก
มันมีบอลบ่เปียกอยู่นะ
เอาตัง มันกำลังกินกับเปียก
มันกระซุ่มอยู่แล้ว สารวนคนเคนะจ๊ะ เอาต้อมต้อมต้อมขั้นสีหายก็หายน้ำบ่ทัน
เบิดได้นะ
คันมันไหลไปทางนั้นเลยนะใครอยู่ คิดว่า
เอ้ยผู้เจ้าเพิ่นก็อยู่แต่อำมาลากับยายรวยบัด
ใครอยู่ พอลงเมยลงไปหมันเขาแล้วบ่
ลำคนกำลังนอน
คุณแม่วอนก็ยังไปหาสื่อหลอดไฟอยู่
จับมันจับเราที่ซิ่งนะพอไปชวนน้ำมันคำนี่นะ
เออแม่นบ่ อาเร็วเร็ว หายนำบ่ทันหาผ้าตังปกไว้ก่อน แต่คันมาแห้งอะไรก็เปียกคือกันเนาะ
มาแห้งมันเอาไปอยู่
เพราะว่ามันสิไหลพื้น ป๊าดแดดน่ะจนจังไหม้
เดี๋ยวกูตูกันได้บ่เดี๋ยว
ฝนตกแดดออกโอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเออคือคืออะไร เดี๋ยวซ้อนสิพาไปเบิ่งลูกมีดำพร้อม ซื้อนมมาให้แล้วเนาะ จะได้ก็ต้องขอบคุณ
เจ้าน้องเจ้าน้องมามันสิเปียกก่อนซะแล้วมันบ่หุ่มบ่ทียังครับ
เอาพกให้มันแล้วก่อนซะ
ย้อนเข้ามาไม่ร้อยผมไปจอนทำผู้น้ำผู้ โอ้ยเปียกแล้วข้าว
พี่พาพาตังต้องใส่สองอัน
โอ้ย ลองมันเหี่ยออกนะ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  จับไปเบิ่งจับไปเบิ่ง มันกับบุหุ่มซะด้วยสิ โอ้ยอันนี้เอาไปได้ให้เขาเขาอันนี้ ดึงมาแล้วข้างหลังเจ้านะ
ตากเป็นเม็ดแล้วมันตากยากพี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้นคันข้าวไผบ่แห้งนะห้ามรื้อ เฮามาตากเป็นเม็ดจั่งซี้แฮ่งนานแห้งเนาะ
เดี๋ยวมาอีกนะคะยางไหมไหม
ง่ายกว่าเราอั่นตากใส่ลานก็คือคันปั้นมันเปียกแล้วขายเบิดโลดนะ มันตกตามโงนพู้นมันไปแล้วเบิ่งแหน่มันไหลไป
เอาคางบ่เปียกที่
หรือมันไหลมาวะ น่ะ
จับแม่
มันไหลไปทางหน้าปลาแหล่แล้ว
ห้องนี้ดอก เรียก มึงเพิ่นหุ้มมันกายโลดมันกายได้โลด
เรียบร้อย
ปืนเอามาใส่
ของแท้พี่น้อง ตกแท้ตกจริงตกอหลีบ่ได้จกตา บ่แล้วอำมาลาไปท่าใส่ว่าตกลงมาน่ะแม่ว่าสั่นตกลงมาจริงๆแล้ว ในใจตอนนี้น่ะอยากออกไปนั่งแข่งฝนเนาะ เพราะว่ามันยังแหมหนาอยู่บ่เซาอยู่ เด้ เปียกเบิด เตียงพอดีบ่ได้รดสวนพี่น้องบ่แน่ตกซ้ำนี่ก็หง น้ำน่ะอังเซยซ้ำนี่ เห็นบ่ฝนยามนี่นะ ตกดนเติบแล้วนี่มันตกตามโงนมันพี่น้องเบิ่ง เขาอีพ่อแหละกะพ่อน้องเมยพ่อ พ่อเสาหลักน่ะก็ลง ลงไปมัดเข่าเนาะ สงสัยมัดได้หลายให้เลยแหละ แต่ว่าฝนน่ะมานำ กำลังสิหืออยู่มับๆก็บ่ได้หือจ้อย โอ้ยมันแท้ๆเด้อ คุณ ยังบ่เซาอยู่ ใครแน่แต่ปกเข่าทันเนาะ เทลงมาฝนเทลงมา ปาดพี่น้องเบิง น้ำอ่างเสย <laughs> น้ำจะไหลเลย แห้งเด้อเห็นว่าจังซี่ก็แห้งเติบ พอดีบริโภคสวนไปอีกเนาะมื้อแลง
พี่น้องนะลุงเลิศนะสิแล้วแล้วฝนทางกระตกผ่านไปวังกี้นี่ก็ลงมาเลยและอีกให้สุดท้าย
ย้ายกันไปย้ายกันไป ได้ดับลำตัด ไปกันไป
จะไปเบิ่งร้านเจแหลกบ่ได้
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุทุกพี่น้องจ๋าสบายดียามแรง เกี่ยวข้าวลุงเลินพี่น้อง สองไห้สุดท้ายแล้วเนี่ย ที่แล้วแล้ว
เพราะว่าน่ะลงมาน้ำลังหมู่เมื่อกี้นี่ผู้บ่าวมาหาก็เลยนั่งเล่นผู้บ่าวอยู่เถียง
มา โอ้ยนะ
แป๊บ
ชอบดิ
ให้จับแน่ก็บ่ได้เอ้ย
บอจักเดียว เรามักอยากสอบไปด้วยได้ใหญ่นี่พี่น้อง เกี่ยวข้าวแค่พ้นพี่น้องไอ้พ้นตกแล้วแดด ตอนนี้แดดออกอีกแล้วฮ้อนก็ฮ้อน
แฮม
อุ้ยบางนั่นนี่โตบางแง่โอ้ย ม่วนเฉยเลย
ใกล้เสร็จแล้วจ้าใกล้เสร็จแล้ว
พอดนะแม่เอ้ย
แล้วแล้วช่วงใกล้แล้วแล้วกัน
พอจะเริ่มทอดแท้เลย
รับแล้วเลยซ้ำให้นะ
เรือให้สุดท้ายให้ลุ่มนั่น
ดนตรีมันเข้ากันเลย
เนาะผู้ใดอยากอยู่ใกล้ลุงเลินนี่พี่น้อง เนาะ แม่งแม่นหลายบางครั้ง หิวอีกแล้วเบิ้งตัวนี้เบิ้งขนาด หิวข้าวอีกแล้ว พอดีเลยแล้วให้นี่ก็ขึ้นไปกินข้าวแล้วก็ลงคลองเจแหล่เลยนะ
ใกล้แล้วแล้ว
โอ้ห่าจิกูว่ากัน
ทำไปอยู่ทำอยู่ทำ
อยากกินลาบเจีย
ไปกินลาบปลาทู ตอนนี้พ่อใหญ่เลิศสิเป็นคนบังคับเพลงเอง
ลุง เจ้าอย่าแพงมีลิ ถูกมันมีลิขสิทธิ์ไอ้บาทเดี๋ยวเฮ้ย
บรรเลงพี่น้องเนี่ย ให้สุดท้ายแล้วเด้อเนาะ เจแหลบพร้อมครอบครัวนะมื้อนี้ตอนแรกเด็กๆบ่ได้ไปโรงเรียนมีทั้งสีมอนพรใส สาวหลักนี่สามสี่แม่ลูกอยู่นำกันเบิดเลย บักคำนี่นะยังมันสายโหดบักคักเลย หมอนั่นนั้นโคตรเท่ หมอมากระทุนของคอพร้อม <laughs> สายหาอยู่หากินของแท้
จับจับโทรศัพท์ไปไว้ เดี๋ยวเงินไปโรงเรียนตั้งสี่สิบบาทคุณ เดี๋ยว จับมาจับ
มันแดดพี่น้องเอ้ย ฝนตกผ่านไปกระแดดแจ้งออกมาเลยเด้
จับให้หน่อยได้
โอ้เห็นรถไว้ขนาดเลย
เดี๋ยวจะสี่มือคุณ เอาจับพี่
ให้บักกาแฟข้าไปให้ เออ
ไปไปยืนทั้งหน้ามันแม่พูด
ผู้ อันนั้นแดดนะฮะ ผู้
แดงมาแล้วมันแดด
เกิดแสงมาแล้วมันแดดนอกวะ สบุนสู้ๆพี่น้องสบุนซ้อนสิพาเบิ่ง ตรึงเก็บแมงมันผมนะจ๊ะนี
ดีละ
่
มันแก้ตั้งแต่ยัง
ของเฮาลืมมือแล้วเอาขึ้นไปขัวโคมกันอยู่เทียงเจ้าเฮาลืม โยโย่ เฮ้ เรามีดนตรีในหัวใจแล้วก็อยากบรรเลงอยู่สั่นเนาะ
บ่อิ่ม
บ่อิ่มกับมือไม่จังกินเนาะ
ไม่บ่
แม่น มื้อนี้ก็เลี้ยงแล้วก็ไม่เลี้ยงอีก
เบิ้ลบ่ได้
บ่ได้ จะน้อยตาข้างหลอกล่อเสียจังใด <laughs> อยากกินแต่ของฟรีหลายโดยจะน้อยตาข้างคอล่อบ่ได้นอนจ้อย ปิดห่านมาแล้วจ้า ให้สุดท้ายเลยได้ในเอื้อยนี่เหลือเท่านี้แม่นของคุณแม่วอน แล้ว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  <laughs> พูด มื้อนี้เบิดคนเลี้ยงแล้วเนาะ แต่ว่ามียอดโอนเข้ามาใหม่แล้วให้เลี้ยงน้ำทีมงานเกี่ยวข้าวหนึ่งพันบาทจากพี่บอย เนาะโอเคเดี๋ยวมื้ออื่นจะว่ากันพี่น้องว่าลงเกี่ยวข้าวไผกัน มื้ออื่นจะเลี้ยงเลี้ยงได้สองวันเลยค่ะหนึ่งพันบาทนี่เนาะ เดี๋ยวเขาจะสั่งน้ำ แต่ว่าต้องรอลุ้นเดี๋ยวให้ลุ้นก่อน สิแล้วอีหลีเดี๋ยวพี่น้องวู้ เหรียญต้องเข้าแล้วทีมงานนี่นาน <laughs> สมปีฮุบผึกอยู่บอนเดียว สิบ่แล้วไปอยู่ใส่มงต้องลงละมือนี่เนาะ ธงนี่เป็นธงที่สี่แล้ว
เอาผัวไปเผาค่ะ
จ้าผัวไผบดีก็เอาไปเผาโลด มันกินแต่เราบ่สนใจลูกเมีย <laughs> ผัวไผกินเหล้าระวังเด้อ ถึกใจคุณแม่วอน <laughs> อุ้ย <laughs> ถึกใจบักคักเกี่ยวเขาอยากแล้วพันเอาผัวไปเผาเนาะบัดนี้ <laughs> ระวังบ่มีผัวมัดเข่าเด้อ ห้า สี่ สาม สอง กำลังจะแจ็คพอตแล้วพี่น้อง โห เริ่มยืนอยู่ข้างหน้านำไหนแล้วเพราะว่าลงมาหลายเกี่ยวมันก่อกัน ระวังบ่มีผัวแก่เข่าเด้อ <laughs> นั่น
นาเบียนาเบียเอ้ยน้อง
ลูกยิ้มเปื่อยแล้วทั้งนะ โอ้สิแล้วแล้วสิแล้วแล้ว มาหวดเอามันเบิดแม่นี่มีแต่คนไป เขานะย่างอยู่พี่น้องแต่ว่าผู้สังเกตคน อ่ะแล้วแล้วแล้ว เย้ แบบดีใจเนี่ยมันเบิดแล้ว เรียบร้อยพี่น้องนาลุงเลิน โอเคเดี๋ยวมาฮอนี่กับสิขออนุญาตลาก่อนขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสวรรค์พี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะได้ไปลงต่อที่นาเจแล่ไหมไปแล้วสบายดีเด้อพูนกำลังสนวนเว้ากันอยู่ทางนะ ไก่แสงโอ้ยไก่แสงเถินวะ ผู้
ขอบคุณท่านศรัทธาที่ไปตาวาจางขอบคุณท่านผู้ฟังที่มานั่งให้แรงใจ มานั่งให้แรงใจ ผิดพลาดขออภัยถ้าผิดใจ
อยากเบิ่งส่องได้ก็เลือกเอาพี่น้อง
ขออภัยถ้าผิดใจอย่าได้ว่า
กำลังจะแล้วแล้วเด้อสิได้อำลาพาจากนาลุงเลินแล้วเนาะ อุ้ยย่างอยู่เครื่องทางหลัง สิได้สลองแล้วป้ามากำลังสิได้เลี้ยงส่งแล้วล่ะมือแรง ปลาแลเบิดแล้วตีต้มไก่นะ บ่ได้เบิ่งได้เลย เพิ่นน่ะบ่ได้เบิ่ง
ให้มันดีเหมือนคงคอยขอให้พี่น้องโอสนับเนียงทองสนับเนียงทอง
อืม
บองแสลงเนียงบองแสลงเนียงบองกระโดดตำตรงมาตำต
มตรมตรม บังกระตรมตรมบังกระตรมตรม
หางเครื่องเราก็มีเต้นก็ดีเสียด้วยหางเครื่องเราก็มีเต้นก็ดีเสียด้วยหน้าตาก็
เออเต้นดีนะซ้ำ
มีของดีด้วยซ้ำอีกเด้อมีของดีด้วยซ้ำอีก
อย่าตดใส่ลุงเลินกันแล้วกัน
ได้ยินเสียงผู้ชายช่างไม่อายอามาถ้อยคำและวาจา
เออเราก็เต้นเป็นเดี๋ยวเราสู่เจ้ากระโดดทางหลังนะ
ทางผู้หญิงเพื่อนเอ่ยเพื่อนหญิงอย่าให้จริงดังเขาว่าเพื่อนเอ่ยเพื่อนหญิงอย่าให้จริงดังเขาว่าถ้อยคำและวาจา
เอาไปมันเป็นจังหวะเด็กสิ เอาไปเป็นจังหวะเด็กสินี่สองคนนี่
ป้าลองเต้นดูค่ะป้า แต่ว่าป้าแพงเราบ่เต้นจากเถื่อได้พี่น้องเราบ่ฟ้อนพร้อม
เนียงแสลงบองแสลงบองแสลงบ
เราต้องชวนเรากินเหล้าขาวเราจังสิผ่อนเป็น
แบบ
อง
ยากๆนะจ๊ะ
บองกระโดดตุ้มตรมลมบองกระโดดตรมตรม
อ้าว
จบ